เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR CHANNEL ครับวันนี้มา มารวดเร็วกันว่องไวกันเลยนี่ครับ อย่างน้อเอา นะหนึ่งสองสามนำสองซึมอ่ะครับนี่คือลิ้นงัวนะครับ ลิ้นวัวลิ้นวัวลิ้นวัวนี่ ประมาณ ครึ่งกิโลเท่าใดนี่แหละครึ่งกิโลหนึ่งเท่าใด อันนี้ผมแช่ฟิตมาแล้วก็นะมันจะเป็นแท่งสีมันตั้งดีนะ อ่าแล้วผมจะมาเฉือนออกมันที่เฉือนง่ายนะ ท่านก็ไปเผาไฟก่อนก็ได้เด้อ เผาไฟ มันสิออกมาเป็นแท็กไอ้แล้วก็มันลอกออก สิง่ายๆนะ นี่หน้าตัดมันสิตัดออกเลยครับ มันสิได้ ตึงๆสิเลยเอาไปต้มเปื่อยตรงนี้นะ ล้างข้างก่อน เอออันนี้สวยงามมากแมวอยากกินน้ำเลยนี่ นี่ถ้ามันแข็งๆมันจะเฮ็ดง่าย เห็นบ่เนาะ อ่ะปาดเบิ่งได้นี่ นะ ออกเป็นจังซี่เลย อันนี้ก็เอาไปย่างได้นะครับเลยอีกด้านหนึ่ง กินแตะลิ้นแข็งๆเลย นะคลิปนี้ นี่ ประมาณนี้ครับ อ่ะเราก็สิได้เป็นตอน เฉพาะลิ้นจังซี่เลยนะครับแข็งๆเลยนะ เป็นกล้ามเนื้อลิ้นโดยเฉพาะครับตัวนี้นะ ตัดแต่งเรียบร้อยนะ ก็บ่เสียนดอก นี่เดี๋ยวเรามาตัดเฉือนตรงนี้กันก่อนนะ มันแข็งอยู่นะข้างในนี่ นี่ครับนี่ก็จะเป็น จังซี่เลยสไลด์บางๆเอาไปย่างจิ้มแจ่วขมๆครับ นี่ อ่าเราก็สิได้ลิ้นที่เขาแล่ออกก็ประมาณนี้แหละครับ เอานี่เขาก็ทำการแล่เสร็จเลยนะครับนะ อันนี้สิเป็นแล่แบบตอนใหญ่ๆกันเลย นี่ ชึบ นี่ซูมให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
แจ่วขมๆถ้วยบักใหญ่เลยวันนี้นะ กระทะเฮาก็พร้อมแล้ว บักลิ้นฟ้านะครับ กระเทียมอ่า อู้มัน หยับยกใหญ่ดิมันหนักอื้อ นี่ลิ้นของเฮานะ เริ่มต้นที่ตรงมันๆมันก่อนนะเครื่อง นี่ผมหมักมาแล้วเด้อ กระทะกำลังดีไฟกำลังดีครับเอาหนาวจังซี่มากินลิ้นย่างกินลิ้นปิ้งนำกันเลย แม่นย่างสิ ดาดดาดดาด นี่อันนี้ก็ย่างไปเลยนะครับ ทีละน้อยนะพี่น้อง นะใส่น้ำน้ำที่มันไหลมาจากลิ้นนะพี่น้อง อุ่นอุ่นหอนๆเลยนี่ โอ้ อืมจุ่มฉ่ำ ตอนนี้ไงเลยโอ้หอมเลยนะ อืม อืม อ่า ตอนไงหยำหยากไง พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง หอม อืม อากาศพอดีครับกินแบบร้อนๆช่วงหนาวๆนี่แก้วขี้แล้วจังหน่อยหนึ่ง กินมื้อนี้แบบเอาแบบซอฟต์ๆนะครับบ่ต้องแบบเผ็ดรุนแรง อืม เดี๋ยวไม่ผักมาโชว์ อืม ภูเขาพี่น้อง โอ้เป็นแบบระบายแต่ละหยอด อืม หัวกระเทียมมากัน มาโชว์นะ ต้องสิเป็นกอขาโอ้ กกลิ้นกกลิ้นจะแซ่บกว่าอ่ะจำไว้เด้อพี่น้อง นี่กกกกลิ้น นี่คือเป็นส่วนปลายลิ้น กกลิ้นนี่แซ่บกว่านะถ้าเที่ยวหมู่พวกเฮ็ดให้กินหรือว่าผู้ใดเฮ็ดให้กินนี่ สิได้ฮู้ว่าเออตรงนี้ละเฮามักตรงนี้จานเอ้ย ตีแก้ว อืม โอ้โห เดี๋ยวจะเอาฉ่ำๆเลยนะตอนนี้ไม่ต้องเอาสุกแห้งเอาฉ่ำๆพอ อืม ผักเลยวันนี้ ตอนนี้ก่อนโอ้ควันขึ้นหุยๆเลยนะ แซ่บๆก็ต้องแซ่ไว้จังหน่อยครับ มันห่อนอยู่ ดาดโผงแก้มข่อยอยู่หั่น อืม มันไหลลงคอไปก่อนแล้ว ลิ้นลงอะลงลิ้นไปแล้วเออลิ้นลงคอไปแล้ว อืม เดี๋ยวขาดช่วงอันนี้แช่ไว้ก่อน ต้องมีเสียงซีซาซีซาสิ อืม โซ่เห็นหยังกลางไว้อ่ะ อ่ะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับบ่ทันใจยังใด อืม กดไลค์ข่อยเนี่ย อืม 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 อืมผักติดมานำ มาเด้อครับจะแซ่บกัน กระเทียม ไปก่อน เจ้าเขียวชิลน ปีใหม่เนี่ยก็ลองเห็ดกินมึงนะครับเด้อกระทะนี่ซื้อในแอปสี หยังก็มีเบิดละ สามร้อยกว่าบาท เอาย่างไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ไม่ต้องเฝ้าเลยพี่น้องเด้อ แต่ผมจะห่อเบิ่งกันนะ แต่หลายช็อตยังมามันห่อน นี่ปูข้าวนะ โอ้โห ว้า กระเทียมวางข้าง โอ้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  มันห่อน โอ้โห อืม เนี่ย นี่ หืม สุกโผดมันสิเหนียว โอ้แขวกับห้างเนาะติดแต่แขวกันเลย ลงมาแช่ไว้ก็เลย เลยสุกแล้ว อาจจะอยู่ไกลจังหน่อยไม่ค่อยชัดนะกระเทียมกำลังดีได้แบบนี้ โอ้ หน้าแตกเลยครับข้างเตา อืม อือ ปาด เจ้าคือปูปลาได้งามแต่เมื่อกี้ใช่หน้าข่อยหน้าวะอุ้ย แม่น เอา นี่เขาแช่ไปแล้วตอนนึงนะ ลิ้นกกลิ้น ชุ่มฉ่ำมากเลย กระเทียม ฮ้อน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  เอาแช่ไปก่อนพี่น้อง เอานี่ตอนหนึ่งอือฮึ มือจับไปเลย ลิ้นปลายลิ้นสไลด์ครับเนี่ย สไลด์แบบตอนหนึ่งกับผ้าได้เป็นสอง เดี๋ยว ทีมงานครับ มานี่หน่อย <laughs> ทีมงานนะครับผู้ช่วย แม่บ้านนะฮะ <laughs> ไปเอา เอ้ยนี่นี่ เอาโกกดินมาเนี่ยเพิ่มเพิ่มเบิดแล้ว อ่ะอันนี้มันเบิดนะครับอันที่อยู่ข้างล่างผมเอาไว้ห้องซื้อ นี่นี่นี่เหลืออยู่ อืม อืม อ๋อ แต่งสีเลยนะโอ้แซ่บอีหลีวงสันน้ำบ่เอามาตืมดิ สิกินแต่ผู้เดียวบัวคนสิว่าเด้ โอ้อันนี้เอาออก ที่หยาบแต่เอาหัน พอ มันเหลืออยู่ในนี้อยู่ นุ่มลึกนุ่มลึก โอ้ ตอนนี้จะเป็นต้น หน่อยๆนะเลยบ่ได้เอาขึ้นที่แรก ตอนนี้กำลังดี กินกระเทียมล่อครับ ลวกลิ้น โอ้แซ่บแห้ง ใส่ลงไป อืม อ่ะ โมมนี่ละครับปล่อยว่ามันห้อนอยู่เลย ใช่ไหมก้อนขึ้นเห็นบ่ เดี๋ยว นั่งเว้ากันก่อนจะเข้า อืม คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคุยกันนะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย คลิปนี้กินไป ม่วนๆกันไปคุยกันไปครับ อืม อ๋อ อืม อีกสามต้น สามสี่ต้นนี่แหละ ก่อนมากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เลยพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะ อืม คลิปนี้แบบ ยากจังหน่อยหนึ่งนะ ก็ถึงแซ่บ เด้งบึ้งบึ้งเลย เดี๋ยวเหนียวไปก่อน หยาบ อีกสองตอน มันแซ่บมันตัวว่า เออ อู้ โอ้ โอ้บ่ได้บ่ได้ โอ้โหสะใจแซ่บนัว เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินเด้อปีใหม่กลับบ้าน โอ้โห ต้มยังไงก่อน อ่ะตอนสุดท้ายอีลิก่อนจากกันไปครับ ตอนนี้ไงนะนะนุ่มๆมันคือสิอือฟังวันนี้แหละสุดท้ายแล้วละเจียวฮ้อนๆนี่คือเอื่นเจียวฮ้อนของแท้เจียวฮ้อนอุ่นไปเลยเดี๋ยวค้างไว้ก่อนเจียวฮ้อนสวยก็แตกสวยก็เบื้องเดี๋ยวก็แตกรวดว้าอือฮึค่อยเผ็ดช่องนี้มีแต่ความจริงใจครับผมโอ้ปีใหม่นี่ก็ขอให้พี่น้องสุขสุขคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาทุกอย่างเลยพี่น้องเด้อนะสุขสำคัญที่สุดคือร่างกายแข็งแรงนะครับ ดีที่สุดแล้วนะขอจะมีแห้งไปหาเงินหาคำเนาะอ่ะมุมดอกสุดท้ายครับพี่น้องอืมมันนัวแห้งเฮ็ดเจียวฮ้อนพร้อมเนี่ยเจียวฮ้อนของแท้สดฮ้อนอืมว่าควันขึ้นใส่อืมฮ้อนของแท้ละอืมกำลังอุ่นเอาออกกันโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ